เริ่มสุกแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอแพนเค้กกะทิสดใส่ข้าวโพด เป็นแพนเค้กสัญชาติไทยนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไง เราจะมาผสมแป้งกันก่อนนะคะ อันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งมัน กะทินะคะ น้ำตาล เกลือ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งฟอง งาดำ ตีทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แม่ครัวใช้ตะกร้อที่ตีแป้งแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใช้เป็นส้อมแบบนี้ก็ได้ เหมือนกันนะคะ แค่ตีให้ละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะซอยเนื้อข้าวโพดใส่ลงไปนะคะ เนื้อจะได้อร่อยนะคะ คลุกทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำลงในกระทะเทฟลอนนะคะ เป็นกระทะแบน แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะหยอดเนื้อแป้งลงไปเลยค่ะ ทำให้เป็นพื้นที่วงกลมนะคะค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาสุก เราก็จะดูว่ามีฟองอากาศขึ้นมาแล้ว ดูแล้วด้านล่างน่าจะเริ่มสุกแล้ว เราก็จะกลับด้านนะคะ กลับด้านไปมาจนแป้งสุกทั้งสองฝั่ง หน้าตาประมาณนี้นะคะ สุกแล้วยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะเวลาจะทานนะคะ เราจะทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ หรือว่าต้องการความหวาน ความหอมก็ราดน้ำผึ้งอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เราจะตัดแบ่งชิมเลยนะคะ หนึ่งแผ่นน่าจะต่อหนึ่งคนได้เลยนะคะ ทานเป็นของว่างทานเล่นหรือมื้อเช้าก็ได้ขั้นตอนสุดท้ายยังไงก็ต้องขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หวานมันหอมกะทิมาก ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ